สวัสดีค่ะทุกคน สาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากค่ะ พี่น้อง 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 <laughs> เมื่อวานนี้ บอสไปอัดรายการศึกวันดวลเพลงกับซ้อนะคะ อ่าที่กทมนะคะ แล้ววันนี้เพิ่นก็เลยไป งานนำกัน ปกติมีอ่าเขาจ้างแค่ซ้อคนเดียวอ่า บัดนี้ซ้อเลยว่า ไม่ได้ หนูอยู่กับแฟน ต้องเอาแฟนหนูไปด้วย <laughs> หูบอบอสขอยว่างไหนไม่เป็นไร ก็หนูไปแล้วพี่ก็นอนรออยู่ที่ห้อง <laughs> โอ๊ยจะเป็นฟินค่ะฟินเนี่ยปกติพี่ก็รออยู่ที่ห้องอยู่แล้วนะ <laughs> ปกติแมนปกติพี่ก็นอนรออยู่ห้องอยู่แล้ว เออ แล้วก็วันนี้เด้าเลิศแห้งบอดข่อยมือขึ้นนี่เออเด้าแบบเป็นทีมพร้อมก็ซ้อเฮ้ยถือเจาะถือเจาะถือเจาะเจาะเจาะโดนไง ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะคะ ไปเบิ่งคลิปกันค่ะ
พี่บอยเก็บไปใช้เวลาด้วย
ไปเอา ไปเอาแรงมาจากไหนเนี่ยแบบ
ว่าเมื่อยก่อนได้ยังไง
ตั้งแต่ต้นจนจบคอนเสิร์ตแบบหนูยอมพี่จริงๆแล้วเนี่ย ยิ่งกว่าแดนเซอร์เลย
อันนี้แค่บนเวทีนะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าบนเวทีหกฟุตนี่หนักกว่านี้นะครับ
วันนี้ก็วันนี้ไปบันทึกเทปรายการศึกวันดวลเพลงมานะคะก็เกือบจะทั้งวันนั่นแหละตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ
อ่า
ก็ก็เลยแบบว่าเอ้ยพี่คะ แฟนหนูก็อยู่กับหนูอ่ะเอาเป็นว่า
โอ้
ขอให้เขาไปคอนเสิร์ตกับหนูในคืนนี้ได้ไหมคะ
ไม่ไม่ครับ
พี่ต้องบอกเขาไปว่าพี่ก็อยากมา
จริงๆแล้วผมก็สบายใจแล้วนะครับว่าคืนนี้ผมไม่มีงาน
ว่ามันว่ามันสิได้นอนตากแอร์เย็นๆหรอ
นอนเย็นๆนอนค่ะอันนี้เฮ็ดงานกับเฮ็ดงานไปก็เป็นอย่างที่หากลับพร้อมกันแล้วสินะ
เออเอามันมันมันก็ไม่ได้แปลกนะเพราะว่าถึงบางวันที่ไม่ได้ร้องเพลงกับหนูแต่พี่ก็นอนรอหนูอยู่แล้ว
ธรรมดา อย่างโบราณเขาบอกไว้โบราณเพิ่งบอกไว้เลย
ก็ต้องนอนรอไหมอ่ะ
ถ้า ทำงานด้วยกัน
อืม
ผัวกับเมียซอยกันหาซอยกันเก็บแล้วก็ติดกันเลย โอ้แม่ ผู้อื่นได้ยุ่งอันนี้ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ แกก็ขยันทำงานเพื่อที่จะหาเงินทุกบาททุกสตางค์ มาขอแอน
โอ้ ก็ไม่มีอะไรหรอกพี่ก๊อฟก็ฝากบอกหน่อยก็ว่ารออยู่
อย่างที่พิงเขาบอกนั่นแหละ
อะไรคะ
ของอื่นนั้นขึ้นราคา
แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิมค่ะ
แต่ค่าตัวน้อง เหมือนเดิม
เบิ่งคลิปเรียบร้อยแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เอาเบาไทยน้ำแน่
เอาที่บอกที่ไหน บอกเลย
ชมคลิปจบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย